ต้นใหญ่มาก
เขาเรียกอะไรครับ เขาเรียกต้นอะไรลูก
ต้นชวนชม
ไหนตรงไหนใบมันใบ อ๋อแล้วลำต้นอ่ะลำต้นอยู่ตรงไหน แล้วรากล่ะครับ
จ้ะ
โอ้รากอยู่ตรงนั้น สวัสดีครับพี่น้องของเพื่อนผู้มีหัวใจรักในธรรมชาติและชวนชมทุกท่าน ชวนชมต้นที่2ที่ผมยกมาจากบ้านพี่ตู่ ตัวนี้สายพันธุ์มงกุฏมรกตฟอร์มของเขาเนี่ยไม่แพ้ต้นแรกเลยกิ่งแตกออกมาดีมากข้อกิ่งสั้นกิ่งแตกออกมาโดยรอบกิ่งเยอะจริงๆเป็นชวนชมที่พี่ตู่ ปาดก้นทำเป็นรากตะขาบตั้งแต่ยังเล็กนะครับตอนนี้เขา มีขนาด ถือว่าเป็นไม้ขนาดกลางแล้ว ต้นนี้ติดจองนะครับแล้วก็คงยากที่จะ หลุดจองก็ถือโอกาสก่อนที่เขาจะย้ายบ้านใหม่ให้พี่น้องผองเพื่อนท่านอื่น ได้ชมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการปลูกชวนชมกันด้วยครับ ตัวนี้พี่ตู่ทำเป็นรากตะขาบไว้แล้วเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางครั้งนี้สามารถที่จะยกโชว์โขดของเขาได้แล้วนะครับ สามารถที่จะ ตัดแต่งรากสเต็ป2ในขั้นต่อไปได้แล้วกระถางเนี่ยควรที่จะใช้กระถางให้ดีสุดเนี่ยควรจะเป็นกระถาง20 นิ้วขึ้นไปนะครับเพื่อรองรับที่จะแผ่รากของเขาด้วย มี เส้นนี้นะครับแตกเกินออกมาแตกด้านบนของเส้นรากตะขาบหลัก แบบนี้ก็จะต้องคัดออกไป โลกจะอยู่นานชีวิตจะยืนยาวไม่ได้ขึ้นอยู่กับยาที่วิเศษที่สุดนะครับในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิทยาการทางการแพทย์ หรือวิทยาการทางวิทยาศาสตร์ที่มีความทันสมัยที่สุด โลกจะอยู่นานชีวิตของเราจะยืนยาวขึ้นอยู่กับความอุดมของธรรมชาติ ช่วยกันปลูกชวนชมและต้นไม้ทุกชนิดนะครับ วันนี้ทีวีชวนชมลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมครับ